นี่แต่ที่จริงแล้วรายการตีท้ายครัวอยู่มา10กว่าเกิน 13 15 ปีอะแต่
15 15
ครับ
มาดำเอง13
ครับ
เขาบอกถ้าสมมติเมื่อ15ปีแล้วถ้าคุณหอยไม่ให้คำแนะนำไม่มีตีท้ายครัวนะ
จริงเหรอเนี่ย
จริงเขาว่าอย่างนั้น
เขาบอกว่าผู้จัดเราอะไปปรึกษาพี่
เขาบอกไปปรึกษาพี่
อ๋อเคยวันตอนนั้นเขามาคุยกับคุณวิลลี่อะเรื่องเกี่ยวกับว่าทำอะไร
มีพี่ต้นพี่ดุ๊ก
อ่า
เงาะถอดรูปปะ
แล้ว เงาะ
เงาะ
ใช่ค่ะ
ถอดรูป
ถอดรูป
เงาะถอดรูปเงาะ
ใช่ค่ะ
เงาะถอดรูปมาคุยว่าเฮ้ยถ้าจะทำรายการเนี่ยทำยังไง
ถอดรูป อ่า
ขายใครไปเอเจนซี่ไหนอะไรต่ออะไรเราก็
ครับ
อ๋อ
เปิดข้อมูลเพราะมันไม่มีความลับเป็นพี่น้องกันหมด
เราบอกได้บอกได้
เออ
ผมก็โตมากับพี่ดุ๊กอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็
ครับ
เราก็เปิดข้อมูลไป
เออ
ค่ะ
นะฮะว่าวิธีการขายของขายยังไงในสปอตโฆษณาอะไรในยุคนั้น
อืม
ครับ
ยุคนี้มันเปลี่ยนแล้วเขาก็ต้องปรับไปนะ
เออ
ใช่ตอน
หอยก็ทำเพลงให้นะ
ตีติดตีติดเราหา
อ๋อเหรอ ยังใช้จนถึงทุกวันนี้นะพี่
ยังใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ตอนนั้นเขามาปรึกษาเรา
ครับ
ว่าจะทำรายการจนรายการเขาอยู่กันมาถึงตรงนี้
ครับ
แล้วตอนนี้เราไม่มีรายการ เราจะปรึกษาเขาหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเราปรึกษากับอยู่ยังไงให้นาน
เดี๋ยวเราปรึกษากลับแล้ว ให้ง้อถอดรูปหรืออะไรเนี่ยบริษัทเนี้ยช่วยทำเพลงให้เราด้วย
ช่วยทำเพลงให้ด้วยไม่มีงบแล้วนะไม่มีงบแล้ว
ไม่มีงบอะให้ทำแบบนี้เลย
นั่นแหละเพลงตีท้ายครัวก็มาจากฝีมือของพี่หอย
เออ
ครับครับผมไปให้คนเขาทำให้แบบว่ามันตอนนั้นเขามาบอกว่าจะทำรายการประเภทนี้แล้ว น่าจะมีพี่ดุ๊กด้วยนะ
พี่ดุ๊กพี่จ๋า
พี่ดุ๊กใช่
ทุกคนจากเริ่ม
ใช่พี่ดุ๊กจ๋า
จ้าจ๋า
ละครมากันหมดเลย
ใช่ใช่ก็มาตอนนั้นเราก็เป็นเหมือนเราทำมาได้สักระยะหนึ่งเรามีความรู้อะไรใครถามอะไรเราจริงๆถ้าเป็นน้องๆตอนนั้นบอกหมดแม้แต่วิธี
ใช่
จริง
การขาย
อืม
เพราะเราอ่ะส่วนใหญ่เราไปขายเองเรารู้เอเจนซี่เขาต้องการแบบไหนอะไรยังไง
มันเป็นการส่งต่อธรรมเนียม
อ่า
บริษัทผมเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาโดยพี่กิ๊กพี่ติ๊ก
เออ
ใช่
อ๋อเหรอ
พี่กิ๊กพี่ติ๊ก
เขาบอกให้ผม3คนหุ้นกันแล้วเขาก็จูงมือเราไปเอเจนซี่แล้วก็ขายของในรายการให้เรา
ใช่
อ๋อ
แล้วก็บอกหมดทุกอย่างว่าทำยังไง
จำได้ปีแรกอ่ะเขาขายของที่ปทูใช่ไหมเขาขายเอเจนซี่ใหญ่เลยอ่ะเป็นเอเจนซี่ใหญ่ปึ๊บแล้วพวกเราอ่ะอยู่ข้างนอกนั่งแบบ
อ่าฮะ
จะต้อง present แบบว่าไอ้รายการสารแหน่ไม่
เราไม่เป็นไง
อ่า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 
เป็นเลย
เออ
เขาเปิดใหญ่มากเอาละครับพี่ๆครับตอนนี้ที่ปทูเรียบร้อยแล้วนะฮะแสบคูณ2หรืออะไรก็แล้วแต่ผมขอแนะนำพี่กิ๊กเลยขอแนะนำน้องใหม่เดินกันมาปุ๊บนั่ง
น้องใหม่
โคตรกลัวเราไม่เคยเจอเอเจนซี่แล้วเขาเหมือนน่ากลัวมาก
แล้วเขาเป็นผู้ใหญ่
คือหมายถึงก็หลายคนแล้วก็พี่อยู่สองคน
ๆโอ้โห
นั่งกันโต๊ะยาวเลย
นั่งกัน
ยาว
ใช่ไหม
โต๊ะยาวเพื่อฟัง
เลย
Presentation มี
เออ
planner มีลูกน้อง
เออ
planner มีใครก็นั่งกันเต็มเลยแล้วต้องอธิบายว่ารายการเราเป็นยังไงแล้ว
เป็นยังไง
โอ้
เออ
เขาจะเข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้างเขา
เอา
เออ
จะได้อะไร
ตรงๆวันนั้นอ่ะไม่ได้พูดเลยพี่กิ๊กกับพี่ติ๊ก present
มีแค่สวัสดีครับพี่ๆแล้วก็นั่ง
สวัสดีครับแล้วก็นั่งเลย
โห
แล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วพี่กิ๊กก็ขายให้
ขายหมดเลย
ขายจบเรียบร้อยสรุปซื้อเหมาหมดฟึบฟึบ
ปีหนึ่งอ่ะเราอยู่ได้ปีนึงอ่ะวันนั้นอ่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับกลับบ้าน
จำได้เลยเขาขายให้เราอ่ะจับฉลากจับเมื่อก่อนมีจับฉลากใช่ไหมทีนี้เขาขายเราแบบ
เออเออ
สุดยอด
โอ้โหได้เยอะอะ
พี่ถือว่ามันเป็นธรรมเนียมวงการบันเทิงที่ส่งต่อจา
เป็นธรรมเนียม
ก็แนะนำกันเป็นรุ่นๆเพื่อนๆ
กรุ่นสู่รุ่น
ไม่รู้ที่อื่นทำหรือเปล่าแต่ใครมาถามผมเนี่ยผมแชร์หมด
พี่เขาบอก
เพราะผมก็
บอกฮะ
เออ
บอกเฮ้ยเราได้พี่เขามาเราเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ทำต่อไปเราก็เปิดเท่าที่เรารู้มากที่สุด
คุณติ๊กกลิ่นศรีเป็นคนตั้งชื่อบริษัท ละ 666 จำได้เลยพี่
อ๋อเหรอ
แล้วความเจริญก็มาคุณดูสิตอนนี้พวกเขาก็ไม่อยู่แล้วพวกผมก็ไม่อยู่แล้วพวกคุณเตรียมตัวหาที่อยู่กันนะ
ติ๊ก ใครตั้งชื่อทิ้งประตู อันนี้เขาพูดเองนะผมถามพี่ติ๊กพี่ติ๊กอะไร นั่นแหละพี่เป็นคนที่ตั้งบริษัทเรามานี่นั่นแหละไอ้ติ๊กนั่นแหละดูสิตอนเนี้ยพวกเรามีอะไร
ถามไม่จะตายมันเป็น
มันเป็นเรื่องสนุกมากกว่าไม่ได้อะไร
เรื่องสนุกเพราะว่าจริงๆแล้วมันเลือกทำในช่วงน้ำขึ้น
อ่า
ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไง
อืม
มันต้องมียุคสมัยที่เปลี่ยน
พี่แต่เอาจริงรุ่นพวกพี่จะทำทีวีรวยรอให้มาทำทีวีทุกวันนี้ก็ไม่รวย
สมัยนู้นเนาะ
ไม่แนะนำนะ
ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำนะยุคนี้นะ
คุณไปทำอย่างอื่นเถอะ
เราจำได้เราเปิดบริษัทแล้วเราไปขายเอเจนซี่วันแรกเราได้เวลาจากช่อง3มาวันนั้นเป็นวันที่เขาประกาศเงินบาทลอยตัวกูจำได้เลย
เออ
40
ใช่ฮะแล้วมองหันกันว่าเอาป่ะวะ
ใช่ อืม
เอาป่ะไอ้ลี่เป็นคนบอกเลยบอกว่าถ้าเรารอดเราจะอยู่ไปอีกนานเลยเอาป่ะ
อืม
เอาไป present เลย
มันก็เหมือนกับยุคตอนเนี้ย
ใช่
สมมุติคุณหาทางไปถูกตอนนี้มันก็จะไปยาวแล้ว
อืม